นี่ กัดโฟมมันบ่ดีเลย จะ กัดโฟมไม่ดีไม่ดีลูก อ่ะ อาจจะเป็นอันตรายต่อลำไส้ เอาไปไปเล่นแนวอื่น เล่นแนวอื่นอ่ะ เล่นแนวอื่นเล่นแนวอื่น อ่ะขุดดินก็ได้ไป ใส่ระโบ โบอยู่ไส นะ ไปเล่นแนวอื่นไป เออขุดดินมาขุดดิน เออขุดดินขุดดิน สิพากันไปใส่โลด เออส้มดอกไม้ส้มดอกไม้ บางทีกินโฟมครับ เฮ็ดให้ท้องเสียโอ้กกไม้ <laughs> กกไม้มุนแล้ว ป๊าดเอามาทั้งงาเลย กกไม้ยายหนอม เอา เล่นเข้าไปเพิ่นมานี่ซวยแท้ ถืกแท้เพิ่นมานี่ ไปกัดกกไม้เรานี่แหม โอ้ป่วนกัดกกไม้เว้ย อ้าวอ้าวเอียงแล้ววะ หักแล้วหักแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่าอ่า เออ เออ ไปหักแล้วหัก <laughs> หักแสดงว่ามีผิดบ่ ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิด เอาเล่นได้ไหมลูกฮะไม่ผิด ขาออกมาขาออกมา ขาออกมาเออ ถมออก ฮะ โอ้แสดงว่าต้นนี้ มียางใหม่บ่ยักครับ เป็นไงสุนัขอ้วก นะ โอเค อ่ะ เพิ่งรู้ เล่นต่อเล่นบ่ อันนี้ก็พาน้องเล่นมั่วซั่ว สิไปไสต่อ อ่ะ อ่ะมาพี่ไป พี่ เล่นดินพี่ อ่ะ เล่นดินนี่เขาอ่ะ ขุดหลุมเลยเวอร์ทำอะไรไว้วันนี้ขุดหลุมเหรอครับ อ๋อเข้าท่าเข้าท่า เนี่ยดูอีกหลุมนึงโอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้เฮ้ยใครมาวะ น่าแปลกแล้ว ขุดอีกขุดอีก ขุดหลุมอีกครับขุดเลยโอ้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  สุดยอด ใครมาวะ ใครมา เฮ้ย เข้าท่าเว้ย สุดยอดเด้ เสียงแปลกๆเว้ย ใครมาวะใครมาวะ สำรวจดีกว่าเว้ย เละแล้วเริ่มเละแล้ว เละแล้ว กินหยังนอนนะอันนั้นก็นั่งสาวแรด โอ้ย เพิ่นฮ้อนเพิ่นซั่นแหล้ว เพิ่นฮ้อนเพิ่นซั่นแหล้